ครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องมี่นะครับ คือน้องมี่เนี่ยน้องป่วยเป็นโรคเหมือนกับว่า คือจากจากดูจากที่ขาเนี่ยคือน้องเนี่ยเออมีค่อนอาการค่อนข้างที่จะบวมนะครับ แล้วก็ เออค่อนข้างใหญ่นะครับ ซึ่งเออคล้ายๆกับโรคเท้าช้างนะครับ แต่คือจากที่น้องได้ได้ทำการตรวจเช็คที่เอ่อโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรเนี่ยก็คือทางหมอได้เอ่อ ได้ระบุว่าเออน้องเป็นโรคเกี่ยวกับคล้ายๆกับต่อมน้ำเหลืองอักเสบนะฮะหรือซึ่งทางโรงพยาบาลอุดรเนี่ยได้ส่งตัวมาที่รักษามาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดกรุงเทพนะครับ แต่คือทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้ทำการตรวจเช็ครักษานะฮะเรื่อยๆต่อมาเนี่ยมีพลเอ่อมีคล้ายๆกับพลเมืองดีท่านหนึ่งเนี่ยมาบอกกับทางครอบครัวนะครับว่าเออให้น้องเนี่ยไปรักษาที่กับหมอคนหนึ่งนะฮะที่โรงพยาบาลเอ่อ แห่งหนึ่งนะฮะในฝั่งธนซึ่งโรงพยาบาลนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างที่จะ สูงมากสูงแบบสูงมากเลยนะฮะ ซึ่งทางครอบครัวเนี่ยก็ ดำเนินการรักษานะคือไม่มีเงินที่รักษาแล้วนะต้องกลับมาขายที่ขายทางกับขายที่ดินเพื่อมารักษาตัวน้องนะครับซึ่งดูเพื่อนๆดูจากอาการบวมนะฮะอาการบวมที่ขาเนี่ยตั้งแต่ปลายนิ้วนะครับตั้งแต่ปลายนิ้วยันยันถึงถึงถึงน่องเลยเนาะนะฮะก็คือมีการปวดเอ่อเอ่อบวมนะฮะแล้วคือด้านล่างเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือด้านล่างด้านล่างของเนี่ยคือจะมีแผลนะคือแล้วมีน้ำเหลืองเนี่ยไหลออกมาตลอดเวลานะครับซึ่งทาง ทางครอบครัวตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าทางไม่รู้จะรักษาน้องไงแล้วเพราะตอนนี้น้องคือทางครอบครัวแล้วคือทางน้องเนี่ย หมดเงินในการรักษาค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะจนแบบว่าต้องขายที่นาขายที่ดินออกไปเอ่อเพื่อมารักษาตัวน้องนะฮะเดี๋ยวตอนนี้น้องอยู่ที่กรุงเทพอยู่นะฮะเดี๋ยววันอาทิตย์นี้น้องจะต้องเดินทางเอ่อ กลับที่ที่จังหวัดอุดรนะครับก็คืออยู่ที่ตำบลเนี่ยเอ่ออำเภอโนนสะอาดนะครับก็คือทางทางผมเนี่ยได้ประสานงานกับทีมงานเรียบร้อยแล้วนะคือรายละเอียดข้อมูลเนี่ยอยู่การช่วยเหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะดำเนินการ เอ่อตรวจสอบเช็คข้อมูลแล้วเดี๋ยวรายละเอียดการช่วยเหลือเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องราวลงหน้าเฟซแล้วคือความช่วยเหลือเนี่ยเดี๋ยวเลขบัญชีของน้องโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวจะลงหน้าเฟซเพื่อความช่วยเหลือต่อไปเอ่อส่วนตอนนี้เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดของน้องก่อนนะครับพูดคุยกับน้องก่อนโอเคครับขอบคุณครับ